มามาพี่น้องมาขออนุญาตปากคำเด้อบัดนี้ อืมสดน้ำลงหน่อย เบิ่งในพี่น้องเอ้ยตอนนะ
สลัดไปจ้ะ
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องครับมากินตำสะไบนางครับพี่น้อง
สาวปุ้ยจุผักจ้า
นะจูกับจูน้ำกันครับคุณขอมาครับบ่าวปุ้ยพร้อมสาวปุ้ยครับจัดให้ครับพี่น้องตำสะไบนางพร้อมแซ่บๆครับพี่น้องข้าวปุ้นหนึ่งกิโลครับพร้อมสะไบนางครับอันนี้ว่าได้ตำใส่กันเด้อมาให้พี่น้องเบิ่งครับตอนขาวๆเป่งๆครับลวกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ขาวจั๊วะ
ขาวตัวน่าเกลียเพิ่นว่าพร้อมกุ้งครับตอนนี้ไงครับพี่น้องนี่ กุ้งกุ้งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาแซ่บน้ำกันนะครับพี่น้องมื้อนี้
ปูดองกับ
ตำสะไบนางครับพี่น้อง อ่ะมามาสวยน้ำกันครับ
เดี๋ยวจำนะจำนะ
ลองมือกันซิมมันน้ำกันแซ่บบ่
เดี๋ยวเราจำก่อน เว้ย
เอาจำกับจำ
ถ้าจะเป็น
โอ้ข้ามใหญ่เลยปฏิแคนเด้อ
อืมยังไงนี่ล่ะ
เอา
กุ้งให้เพิ่นนำ
เพิ่นนำ เอาไปข้างๆข้างๆพูน
เดี๋ยวหาแนวห้องกัน
แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คุณขอมาครับบ่าวปุ้ยจัดให้ครับพี่น้อง
น่ากินได้
อืม น่ากินได้เด้อพี่น้องบ่กินแต่เสาสะพาน กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมามาพี่น้องมาสวยน้ำกันครับมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้ยน้ำลายแตกครับพี่น้อง
ไอ้ปุ้ยได้แดงไปใส่บุ
น้ำลายแดงหลุดครับพี่น้อง
<laughs>
ความสดน้ำเล็กน้อยครับ ข้าวปุ้นครับพี่น้องหนึ่งโล มาครับมา
มือ
ชันชัน
ขอเอามือด้วยพี่น้อง
อืมจัง แซ่บครับ
เด้อ
เอาจริงพี่น้องมาเนี่ย มาซิมครับ มามาพี่น้องมา ขออนุญาตปากคำด้วยบัดนี้
ไม่หยัง
อืม สุดยอดเลยครับ รสชาติ อืมสดน้ำลงหน่อย
แซ่บเลยพี่น้อง
บรรยากาศสีหนาวๆครับมันเนี่ย เอาข้างนั้นมือข้างนี้ซ้อนครับพี่น้อง
เอาเลย
มือสวนกันบ่ได้เพราะว่ามันสิเป็นว่าสารแหกละ สู้กันเลยพี่น้องเนี่ย โอ้มือหลุดๆดี สวยน้ำกันได้พี่น้องมันแซ่บๆครับจุ่มน้ำหน่อยครับหลุมปูด อืม สดน้ำครับพี่น้อง อืม สุดยอด มาเด้อแฟนคลับสู่หมองสุบอนครับมันนี่ ขอบคุณนะพี่น้องเลย เส้นเหนียวๆนุ่มๆครับ
น่า
โอ้สุดหนักแม่ของเขาทาครับ
ใส่ เอาปุ๋ยเป็นผู้ตำ
เอาเบิ้ง
เอา
หมอนข้อ ตัง มันนี่มาเสียแดงได้พี่น้องก็ ถูกเงินแป้งเขาแดงมาก่อน
เขาเห็ดเปลือกเขาเอาสีใดเขาจ้ะ มันให้เอาสีแดงเลย แดงกว่ากัน มันจังเดี๋ยวเห็นไก่พี่น้อง มันผู้ใดเห็นก็ทักทายเนี่ยเด้อพี่น้อง
อืม โอ้ มีอยากสีหนาวๆได้พี่น้องอยากร่มจังน้อยครับ
น่าคือจิว่ามันอุ่นอยู่
หนาวเนี่ย หนาวตะกายพี่น้องเออ
ใจบ่หนาว จ้ะ
สบายใจอบอุ่นครับ อยู่ใกล้กันครับมื้อนี้อืม
ปากหวานก้นเปรี้ยวพี่น้อง
อืม
เชื่อได้บ่
ยังก่อน
เสียได้บ่
<coughs> ยังก่อน ปากหวานกวนเปรี้ยว ถ้าอยู่ปากหวานบ่ดากดำพี่น้องเฮ้อ
อืมบอกไปทั่ว
เอาก็เล่นสิเราพี่น้องเอ้ย
บ้าตอนนะ
อืมครับพี่น้อง หนาวบ่พี่น้องครับผม
อืมบ่พริก
ผู้ใดบ่สำบายก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่ได้เบิ่งบ่าวปุ้ยกับสาวปุ้ยเด้อพี่น้อง
กินข้าวเป็นหมู่
อืม ที่แน่เพิ่นโทรมาเล่นนำครับผู้เพิ่นกินข้าวบ่ได้เพิ่นเห็นเบิ่งบ่าวปุ้ยกินข้าวได้แล้วเด้อพี่น้องพะนะ อันนี้กำลังคืนพะนะ ขอให้ช่วงให้เศร้าไวๆเด้อพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ
หนึ่งแรงอ่ะ
โอ้ สดน้ำนะ เข้าท่าครับ
เอาเลยเพื่อ
อืม หอม ที่เปรี้ยวๆหวานๆน้อยๆพี่น้อง หอมเครื่องปรุงเครื่องแต่งหอมเจียวบักนาว อืมอย่างคือ
บ่ย่องผู้เห็นเลยพี่น้อง
อืม <coughs> แซ่บละ อันนี้มันเป็นไข่ปลาหมึกเด้อพี่น้องเอ้ยบักกอกครับบักกอกอืม คือโครัวอยู่ อืมตักไปตักมาพอกุ้งลอยน้ำพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องแซ่บ
ปาด
เนี่ยตอนอุบาทอุปโลเนาะ เอาจัดให้ครับพี่น้อง อืม อืม
โอ้
อืมปูดองครับ
ทั่วผู้เที่ยง
โอ้ ลมไม่ไหวพี่น้อง
อยู่ในสวนผักผู้เฟียง
เริ่มสีสีแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้
พี่หยัง
สีสีเพชร
เป็นเสีย
แดงครึ่งครึ่ง เป็นได้ตำบะแหลกคนด้วยใส่ ยำแตกปูเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ยกสูงได้มันร่ม <laughs> เข่าตาเลยพี่น้อง
สองมือจะเป็นอะไรฮะ
เขียวแต่เส้นกระปุ่นดีเขาตาแล้วลมแห้งโอ้ย ถ้าพูดลมมาเนาะพี่น้องเลย น่าพี่ลมครับลม
ลงสองมือแล้วพี่น้อง
เราหอยไปที่ยี่สิบไปเลยผลว่า
เอามือนี้อันที่เท่าไหร่ เดี๋ยว วันยี่สิบมันละ
สุดยอดเลยพี่น้องมามาแซ่บๆเหมือนกันครับนี่
วันยี่สิบ
โอ้ยเสียวตอนขอบปุ่นพี่น้อง นั่นละออกไปป้องปุ่นละนำเลย ต้มแห้งๆได้หรอ ลมพัดมาเกี่ยวกับงอนไว้คักไปยังเนาะพี่น้องเนาะ
แบบสุดๆ ปูดอง ปูดองพี่น้อง
เอาตัวยัง ขายดี อืม เจียงหย่ำมาไปเพี้ยหน่อยครับ ขวบขวบแต่พี่น้อย อืม ยำกลุ่มๆเลยพี่น้อง อืม สุดยอดเลยพี่น้องครับ
คนแขนสแตนอัพ
อืม อืมปูดองครับ สดน้ำหน่อย
อิ่มน้ำสดน้ำ
อืม สดน้ำแซ่บ มอนข้อดี
อือฮึ
สาว เอาว่าขาดหน่อย โอ้ พี่น้องเลย ไม่อยากจะบอกเลยเพิ่นว่า
มื้อนี้เฮ็ดได้ทุกอย่างพี่น้อง
อืม
หาเขียดก็ได้ หาปลาก็หมาน ว่าแต่บ่ท่ามันขาน
อืม
มันปากผ้าคันขานไปหมด
โอ้ เข้าท่าพี่น้อง แซ่บครับ สะไบนางตอนนี้ น่าปกๆเลยครับ อืม กุ้งครับกุ้ง พร้อมปลาหมึกครับ สะไบนางตอนนี้ สีแดงๆจัดๆครับบักพริกครับพี่น้อง อืม ขนาดบ่ใส่ข้าวเลยพี่น้องตอนใหญ่ อิ่ม สะใจไปเลยครับ
อือหือ ปุ้ยไว้ เอาข้าวปุ้นไป
อืม ตอนหลายมันนี่
อันยังมาผีกัน
มันหยัง มื้อนี้บ่มีหอมบ่ได้ขอหอมกันเนาะเราเนาะ
นี่เด้
ใส่
หอมชี่
หอมชีตัวนั้น
เอา
โอ้ จังครับแซ่บ
โหระพา โหระพาหอมเอาบ่
อืม มันปลิวมากพอละ แซ่บบ่ ยิ้มมันหน่อยนะ
ขาปูปัก
อืม ขาปูปัก ยำแรกๆตัว บดแรกๆตัว เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยตอนนะ
กินแล้วก็สิไปสาปลาต่อ
อืม ดูน้ำกันดีได้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่จอย
กินข้าวน้ำกันครับ
คุณนั่น
กินข้าวกันนะ ลืมข้าวพี่น้องเอ้ย
มันนั่นคุณอหย่างน้อ
จำบ่ได้พี่น้องหลายคนอื่นร่วมเลยเหรอ
เดี๋ยวความนั้นสิจำได้ก่อนเด้อ
อืม โอ้
อยู่ขอนแก่น
มื้อนี้จะพาพี่พาน้องครับเป็นรุ่นสายอีกหน่วยหนึ่งแล้วพี่น้องเด้อ สองร้อยห้าสิบครับ ว่านกับสองร้อยห้าสิบครับมื้อนี้ ว่าสิมีปลาบ่ ว่าจะได้ป่นได้แก้วพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะ มันแรงครับ
แต่ว่ากบเฮาผันหลายเด้
แม่น สามในหกพี่น้องกบ อืม
สาหก ทีมงานมีแต่ผู้หญิงพี่น้อง
อืม มีสองบาว
สองหนุ่ม สี่สาวมันว่าสี่สาวอันตราย
อืม
บ่อันตรายเด้อสิมันสี่สาวกะลีบ่ลี
บู๊ยจัง พี่สาวก็ลี่ลี่บ่ลี่ติ
กะลีบ่ลี
บ่อืมคักขนาด ยิ้มไป <coughs> อันนี้ทองแก้งขอรอเลยบัด แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
แล้วฟังพี่ฟังน้องเลยก็ได้
โอ้ คักขนาดพี่น้องยังไงก็ขอขอบคุณขอบคุณครับอีกรอบนึงครับพี่น้อง ที่จี <coughs> ตามที่ชมครับพี่น้องบ่าวปุ้ยจุภาครับเอามื้อนี้ครับตามสบายหน้าครับพี่น้องมื้อนี้ไว้ส่ำนี้กันครับคลิปหน้าบ่พ้อกันไหมครับพี่น้องโชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยจุภาความแม่วสินครับหรือว่าสาวปุ้ยก้าวครับว่า สวัสดีครับจิ้วจิ้วฝากนำเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเด้อครับ
สวัสดีจ้า
บ่ได้หามื้อซ้ำน้ำมูนะพี่น้องเนาะ <laughs>
ขอบคุณ ทุกการติดตามเด้อพี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวปุ้ยจุผักจ้า
ครับผม